ร่างโปร่งใสปรากฏตามมุมเงาในเรือนเก่า ดวงตาส่องแสงอบอุ่นแต่แฝงความศักดิ์สิทธิ์ ตำนานผีบ้านผีเรือน ในยามค่ำคืนที่บ้านไม้โบราณเงียบสงัด ผู้เฒ่ายังเล่าถึงผีบ้านผีเรือน วิญญาณผู้คุ้มครองบรรพบุรุษ ร่างโปร่งใสปรากฏตามมุมเงาในเรือนเก่า ดวงตาส่องแสงอบอุ่นแต่แฝงความศักดิ์สิทธิ์ หากผู้อยู่อาศัยเคารพบูชาด้วยอาหารและธูปเทียน จะได้รับการคุ้มครองให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข แต่หากละเลยหรือลบหลู่ วิญญาณเหล่านี้อาจบันดาลภัย พัดพาความวุ่นวายและเคราะห์ร้ายเข้าสู่เรือน ตำนานกล่าวว่า ผีบ้านผีเรือนคือเงาแห่งความศรัทธา ที่คอยเฝ้าปกป้องผู้เคารพและเกรงกลัว
พิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมใหม่ เริ่มต้นการสมัครเพียง 100 ถึง 300 รับโบนัสเพิ่มทันที 50% เงื่อนไขสะสมแต้มเทิร์นให้ครบ 10 เท่า ยิ่งสมัครมากยิ่งได้มาก
สมัครได้ที่ @789steps.